บางนาเอาไปฉันไม่เอา
ต่อไปก็ถึงคิวแกสละโสดแล้ว
ทุกคนนี่กันนะเป็นพนักงานใหม่ของเรา
สวัสดีครับ
แกเพิ่งรับดอกไม้งานพลอยได้พอวันเนี้ยก็มีผู้ชายเข้ามาเลย
ผมชอบนุกนะครับผมขอจีบนุกได้ไหม
ยินดีด้วยนะนุกแกคงต้องแต่งงานคนต่อไปแล้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนะคะ
วันนี้พวกเรามีความสุขมากครับ ผมสัญญานะ ว่าจะรักและดูแลพลอยตลอดไป
พลอยก็สัญญาว่าจะเป็นภรรยาที่ดีของปอนแล้วก็จะรักปอนคนเดียวนะ
นุกจะกินอะไรนักหนาห่วงกินอยู่ได้
ก็ขนมในงานมันอร่อยอ่ะ
พวกแกเขาจะโยนช่อดอกไม้กันแล้วดูเร็ว ไปเร็วนุกไปรับช่อดอกไม้
ไม่ไปไม่เอาออกมา
เร็วสิ พลอยโยนไปทางฉันนะ ทางนี้พลอย สาม สอง หนึ่ง
บางนาเอาไปฉันไม่เอา
แกรับได้แกก็เก็บไปสิ
แกก็ได้ดูเยียเอาไป
ฉันไม่เอามันเป็นของแกแกก็เอาไปสิต่อไปก็ถึงคิวแกสละโสดแล้ว
ยินดีด้วยนะนุกแกคงต้องแต่งงานคนต่อไปแล้ว
โอ๊ย
ขอโทษครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอโทษเหมือนกันนะคะที่เดินไม่มองทาง
เอ่อ พอจะรู้ไหมครับว่าห้องผู้จัดการอยู่ทางไหน
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนนี่กันนะเป็นพนักงานใหม่ของเรา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณนุกช่วยสอนงานคุณกันด้วยนะครับ
ได้ค่ะหัวหน้า
เดี๋ยวคุณไปนั่งข้างนุกนะถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามนุกเขาได้เลย
ได้ครับหัวหน้า เจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะอืมงานเอาไปดูก่อนนะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถาม
เอ่ออันนี้ทำยังไงเหรอครับไม่ค่อยเข้าใจเลย
อืมอันนี้ลองดูโปรแกรมในคอมนะ
เด็กใหม่เป็นยังไงบ้างอะ
กันนะเหรอ ก็ดูตั้งใจฟังที่ฉันสอนดีนะ
วันก่อนแกเพิ่งรับดอกไม้งานพลอยได้ พอวันเนี้ยก็มีผู้ชายเข้ามาเลย
คนเนี้ยต้องเป็นเนื้อคู่แกจริงๆแน่เลยนุก
บ้า แค่พนักงานใหม่ปะวะ พวกแกอย่ามาจับคู่ให้ฉันหน่อยเลย
ก็เห็นแกสนิทกันเร็วนี่ ตัวติดกันเลย
ก็ฉันสอนงานให้เขา ฉันยังไม่คิดจะชอบใครหรอก
ผมขอนั่งด้วยคนนะครับ
ได้สิคะ มานั่งเลยค่ะ
นุกครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไปสอนงานต่อเลยไหม
ค่ะ อีกสิบนาทีเข้างาน เดี๋ยวนุกไปสอน
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปรอนะ
คนนี้แน่เลยนก ดูจะออกตัวแรงซะด้วย
หยุด ห้ามแซว ไม่ชอบ
มีผู้ชายเดินตามต้อยต้อยต้อยแบบเนี้ยบอกไม่ชอบ
ฉันรำคาญ ก็เป็นแบบนั้นน่ะ อะไรอีกอะ
นี่ไง ตรงเนี้ยผมไม่ค่อยเข้าใจเลย สอนผมหน่อยดิ
ตรงนั้นฉันสอนไปสองรอบแล้วนะ เมื่อไหร่จะจำได้เนี่ย
สอนผมอีกรอบนะ นะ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 
ตั้งใจฟังนะรอบเนี้ย อืม
บางนา แกว่านุกมันจะชอบกันบ้างไหม
ฉันว่าไม่นะ ดูจากหน้ามันแล้วออกจะรำคาญด้วยซ้ำ
ลากตัวนี้ลงมาสิที่บอกเมื่อกี้เอ้า อย่ามองหน้าอีกครั้ง
นุก แกไม่ชอบกันมันเหรอ
ไม่อ่ะ ออกแนวรำคาญซะมากกว่า
ก็จริงแหละ เป็นฉันฉันก็คิดแบบแก กันมันก็ดูแปลกๆ เซาซีตามอยู่นั่นแหละ
ไปไหนก็ตามต้อยต้อยต้อย กินข้าวยังตามเลย นี่ถ้าไม่มาประชุมนะ ก็คงตามมาอีกอ่ะ
โหนุกมีคนมาจีบขนาดนี้ แกยังไม่ชอบเขาสักที แล้วเมื่อไหร่แกจะสละโสดล่ะ
ไม่ต้องมาย้ำเรื่องรับดอกไม้สละโสดในงานแต่งได้เลยนะ ฉันไม่ได้อยากรับมันสักหน่อย มันลอยมาตกตรงหน้าฉันเอง
แล้วแกจะทำยังไงล่ะ คนในบริษัทอ่ะเริ่มซุบซิบแล้วนะว่าแกอ่ะเป็นแฟนกัน
โอ๊ยนี่เขามองยังไงเนี่ยว่าฉันเป็นแฟนกัน
ก็คนอื่นเขาไม่รู้ไง เห็นพวกแกตัวติดกันตลอดแบบเนี้ย
โอ๊ยน่าเบื่อ มายืนทำอะไรตรงเนี้ยไม่ทำงานเหรอ
คือผมมีเรื่องจะบอกอะครับ
อะไร รีบบอกมาสิฉันรีบฉันต้องไปทำงาน
ผมชอบนุกนะครับ ผมขอจีบนุกได้ไหม
เออ นุกมีคนคุยแล้วอะค่ะคงไม่สะดวก
ครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
นุก ทำไมแกถึงไปโกหกกันมันแบบนั้นล่ะ
แกหมายถึงอะไรอะ
ก็ที่แกบอกกันไง น่าจะเสียใจมาก ตั้งแต่เช้ายังไม่เข้ามาเลย ไม่รู้ว่าหนีกลับบ้านไปหรือเปล่า
ก็ฉันไม่ชอบแกจะให้ฉันคุยได้ยังไง
พวกแก กันมาลาออกไปแล้ว เมื่อกี้ฉันเข้าไปหาหัวหน้ามา เขาบอกว่ามันยื่นใบลาออกเมื่อเช้านี้
สงสัยมันจะรับความจริงไม่ได้อ่ะ
ดีออกไปก็ดีเขาให้มาทำงานไม่ได้ให้มาหาแฟนซะหน่อย
โถนุก แล้วแบบนี้แกจะมีแฟนไหมเนี่ย
ไม่ต้องเลยนะพวกแกจะพูดเรื่องเดิมอีกแล้วใช่ไหมแยกกันทำงานเลย
สวัสดีครับทุกคน
บางนา ใครอ่ะ หล่อจังเลยอะแก
นี่นิวนะ เป็นพนักงานใหม่ จะมาเทงานกับ อ่ะ งั้นนิวเลือกแล้วกัน ว่าจะให้ใครเป็นคนเทรนให้
ให้พี่คนนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ เลือกคุณนุกงั้นผมฝากคุณนุกเทรนงานคุณนิวด้วยนะครับ
ได้ค่ะหัวหน้า
เออคุณนิว เดี๋ยวคุณตามไปเอาเอกสารที่ห้องผมด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มานั่งตรงนี้
ได้ครับ
นุกแกได้สอนเด็กใหม่อีกแล้วอะครั้งนี้หล่อด้วย
สงสัยนุกมันหนีไม่พ้นคนนี้แน่
พวกแกเนี่ยวันๆจ้องแต่จะให้ฉันมีแฟนให้ได้ฉันไม่เอาใครทั้งนั้นแหละ
หูถ้าแกไม่เอานี่ฉันขอนะ
ๆแกจะมาแย่งเพื่อนได้ยังไง ดูท่าทางเขาน่าจะชอบนุกนะ
บอกให้ติดต่อสักภัย
นี่ฉันสอนงานมาสองอาทิตย์แล้วนะเมื่อไหร่จะเข้าใจเนี่ยเอาแต่นั่งจ้องหน้าฉันอยู่ได้
แม่นุกผมเข้าใจที่นุกสอนหมดนั่นแหละ
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกมาให้เสียเวลานั่งสอนทำไมเนี่ย
ก็อยากฟังตอนที่นุกพูดนี่เวลานุกพูดอ่ะมันมีเสน่ห์มากเลยนะ
แล้วของฝากนี่ก็เหมือนกัน ฉันบอกหลายครั้งแล้วนะไม่ต้องซื้อมา ฉันไม่ชอบ
โธ่นุกที่ผมเอามาฝากอ่ะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ
นี่ถ้ายังไม่สนใจงาน ยังมัวแต่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้อยู่อ่ะ ฉันจะไปบอกหัวหน้า
อย่าเพิ่งหงุดหงิดสิครับถ้าทางอยากได้ของหวานเดี๋ยวผมสั่งชานมให้สักแก้วดีกว่า
เฮ้ยนี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่แก ใจเย็นๆก่อนสิ
นิวมันก็หล่อนะแถมเป็นสายเปย์ด้วยแกไม่ชอบมันหน่อยหรอ
ไม่ชอบ ขี้เก๊ก คนอะไรวะทำตัวหล่อตลอดเวลา นี่มาทำงานหรือว่าเป็นนายแบบอะ
ทำยังไงดีล่ะบางนา ดูนุกก็ไม่ชอบคนนี้อีกแล้ว แล้วจะมีแฟนไหมเนี่ย
ถ้าฉันมีแฟนนะ ฉันไม่เอาคนแบบนี้หรอก ไม่สนใครแล้วก็ไม่ฟังใคร ทำตัวแอคไปวันๆ
พวกแก
อ้าวแป้ง มาทำอะไรที่แผนกเนี้ย หรือว่ามีอะไรกับพวกเราหรือเปล่า
ฉันไปเอาเอกสารให้บอสเซ็นน่ะ เออ ยินดีด้วยนะ มีแฟนกับเขาสักที
ฮะ อะไรนะ นี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ ฉันยังไม่มีแฟนเลย
ก็ในเด็กใหม่แผนกแก เขาไปบอกคนทั่วบริษัทเลยนะ ว่าแกเป็นแฟนเขา
อืม ไอ้นิว
เฮ้ยนุ นุ
นิว นี่ไปบอกคนอื่นได้ยังไงอะว่าเราเป็นแฟนกัน
ก็นึกว่าอะไรก็บอกเขาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาขอคุณเป็นแฟนยังไงคุณก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
ฉันนี่แหละที่จะปฏิเสธ ฉันไม่อยากเป็นแฟนกับนายนี่
นุกทำไมพูดอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบผมหรือไง
ไม่ชอบ จะให้ย้ำอีกไหม ไม่ชอบ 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 ไม่ชอบ
ไม่จริงอ่ะไม่จริง ผมขอลาออกนะหัวหน้า ไม่จริงอ่ะ
ทุกคน นี่ไอนะ เป็นพนักงานใหม่ เอ่อ นิวเยียเป็นคนสอนไอแล้วกันนะ
ได้ค่ะหัวหน้า มานั่งนี้สิ บางนาแกไปนั่งข้างนุกก่อนไปสิ
นุกแกว่าคนนี้เขาจะชอบแกอีกปะ
ทำไมเขาต้องชอบฉันด้วยอ่ะ
ก็ดูสองคนก่อนหน้านี้สิหลงแกหัวปักหัวปั๊มเลย
บางนา ถ้าแกจะเสียงดังขนาดเนี้ย ถามเขาไปตรงๆเลยก็ได้มั้ง
นี่ ชื่ออะไรนะ ไอซ์เหรอ
ครับชื่อไอซ์
ชอบฉันหรือเปล่า
อุ๊ยนี่ทำแบบนี้เลยเหรอ
อืมก็จะได้รู้ไปเลยไงฉันจะได้ไม่ต้องรำคาญเหมือนที่ผ่านมา นี่ ตกลงว่ายังไง ชอบหรือไม่ชอบ
เออเออเออ
โอ๊ย ชอบหรือไม่ชอบอึกอักอยู่ได้
ไม่ชอบครับขอตัวก่อนนะครับ
แกเห็นไหมบ้างนะว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะชอบฉันอะ
แบบนี้แกก็ไม่มีแฟนสักทีอะดิ
นั้นคนเนี้ยฉันก็ขอแล้วกันนะเทสติ่มติ่มแบบเนี้ยฉันชอบ
หมายถึงใครเหรอครับ
หัวหน้า มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลยนะคะ
ผมก็เปิดประตูเข้ามาเหมือนทุกครั้งนั่นแหละแล้วเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงคุณไอซ์หรือเปล่า
ใช่ค่ะหมายถึงหนุ่มเนิร์ดคนนั้นนั่นแหละเมื่อกี้วิ่งตกใจไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ
ก็เมื่อกี้เนี่ยเขาวิ่งมาบอกผมขอลาออกแล้วเขาก็วิ่งออกไปเลย ผมก็งงเลยเข้ามาดูนี่แหละว่าใครทำให้เขากลัวเลยออกไปแบบนั้นนะ
นุกแค่ถามเขาอะค่ะว่าเขาชอบนุกหรือเปล่าพอเขาตอบแล้วเขาก็รีบวิ่งออกไปเลย
เขากลัวยายนุกค่ะหัวหน้า
แล้วไปถามเขาแบบนั้นทำไม
นุกเขากลัวโดนตื้อเหมือนพนักงานใหม่สองคนที่เพิ่งออกไปก็เลยถามไปตรงๆเลยค่ะ
แล้วกลัวทำไมล่ะกลัวแฟนรู้เหรอ
เฮ้ย อย่างยายนุกอะยังไม่มีแฟนหรอกค่ะหัวหน้า
ดุขนาดเนี้ยไม่รู้จะสละโสดเมื่อไหร่อุตส่าห์ได้รับดอกไม้งานแต่งทั้งที
นั่นน่ะสิผมนึกว่าคงมีแฟนซะแล้วอีกหน่อยก็คงแต่งงานแล้วก็ลาออกตามคุณพลอยไป
โหหัวหน้านุกยังไม่อยากมีแฟนเลยคะ
รุ่นเดียวกันก็ไม่เอาหล่อรวยก็ไม่เอาแล้วแบบไหนถึงจะถูกใจแกเนี่ย
แล้วทำไมคนนกถึงยังไม่อยากมีแฟนล่ะครับ
อืมก็แค่ไม่ชอบเฉยๆมั้งคะคงคุยแล้วยังไม่ถูกใจอ่ะ
จ้า แม่คนสวยเลือกได้
แล้วสเปคแกล่ะเป็นแบบไหน
ก็คงเป็นพวกทำงานเก่งไม่อวดรวยไม่หน้าหม้อไม่ตามตื้อและที่สำคัญคุยได้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้มั้ง
แล้วแบบผมล่ะผ่านไหม
เออ
งั้นเย็นนี้ลองไปกินข้าวกับผมไหมแล้วลองคุยกัน
ค่ะได้ค่ะ
นุกทำไมแกตอบรับหัวหน้าง่ายจังอะ
นั่นสิหรือว่าแกแอบชอบหัวหน้าอยู่
ไม่รู้อ่ะฉันรู้แค่ว่าฉันไม่อยากปฏิเสธ
ฮะ อะไรนะแกกับหัวหน้าจีบกันอยู่เหรอ
แล้วทำไมแกใจอ่อนให้หัวหน้าง่ายจังล่ะ
โอ้นั่นสิ
ก็เมื่อวานที่ไปกินข้าวด้วยกันน่ะเราคุยกันถูกคอมากเลยนะคุยกันจนดึกเลย
เออก็จริงนะเวลาแกมีอะไรแกก็คุยกับหัวหน้าตลอดพอกลับมาก็อารมณ์ดีทุกครั้งเลย
นี่สินะที่บอกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามถ้าใช่เดี๋ยวก็มาเอง
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นี่นุกแกเลิกบิดก่อนได้ไหมฉันไม่คุ้นเลยอ่ะปกติแกดุจะตาย
นก เย็นนี้เราไปกินข้าวกันนะ ผมมีร้านใหม่อยากจะพาคุณไป
ได้ค่ะหัวหน้าเย็นนี้เจอกันนะคะ
แหมนกแกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
จริง
ที่ฉันมีแฟนอะหรือว่าเป็นเพราะฉันไปรับดอกไม้งานแต่งได้วะ
ฉันพูดมาตั้งนานไม่เคยเชื่ออยู่ดีๆจะเชื่อก็เชื่อขึ้นมาซะงั้น
ถ้าฉันกับหัวหน้าแต่งงานกันพวกแกต้องไปด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกกับหัวหน้าเพิ่งเริ่มจีบกันไม่ใช่เหรอทำไมรีบแต่งจังอ่ะ
ฉันก็พูดไว้เผื่ออนาคตไง
ความรักนี่มันทำให้แกเปลี่ยนไปจริงๆนะเนี่ย